กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับกับผมนายจิตติพจน์ วิริยะโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดศรีสะเกษในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับท่านประธานครับ ผมมองดูมาตรานี้ด้วยความกังวลครับท่านประธาน ที่มีการออกแบบกันว่าให้แบ่งเป็น35กลุ่ม แล้วก็ กลุ่มหนึ่งก็มีสมาชิกรัฐสภา 20 คน นะครับแล้วก็ 20 คนนี้ก็จะเป็นคนเลือกกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญมา1คน หรือที่เรียกกันว่า 20 หยิบ 1เนี่ยนะครับ ท่านประธานครับถ้าเราใช้ระบบนี้นะครับ ปัญหาที่ผมมองเห็นนะครับก็คือว่า ถ้าหากว่ามีคนสามารถควบคุมได้สัก 18 กลุ่มจาก 35 กลุ่ม ก็จะสามารถควบคุมการร่างรัฐธรรมนูญ ความเป็นไปของรัฐธรรมนูญได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซึ่งวิธีการควบคุมก็ใช้เพียงเสียง 11 คูณ 18 นะครับก็คือ 18 กลุ่มและแต่ละกลุ่มมี 11 เสียงรวมแล้วก็เป็น 198 เสียง เพียงใช้เสียง 198 เสียง สามารถคุมเสียงข้างมากในกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญได้ และควบคุมความเป็นไปของรัฐธรรมนูญได้ทั้งหมด ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลมาก เหตุผลก็เพราะว่า ในการที่มีการเลือกโดยการใช้กลุ่มนั้น กลุ่มที่มีการรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่น กลุ่มที่มี การจัดการที่เป็นระบบและก็มีการใช้มาตรการต่างๆในการจัดการ รวมทั้งถ้ามีกติกาที่เอื้อต่อการ เลือกด้วย เพียงแค่มี198เสียง สามารถควบคุมความเป็นไปทั้งหมดของรัฐธรรมนูญได้อย่างเป็นเสร็จเด็ดขาด ถ้าหากว่ามีพรรคหนึ่งนะครับหรือว่ากลุ่มหนึ่ง นะครับอาจจะเรียกว่ากลุ่มสีน้ำเงินก็แล้วกันนะครับไม่ได้เรื่องเสียหายเพราะสีน้ำเงินก็เป็นสีที่ดีนะครับ มีสวสีน้ำเงินสัก150เสียง บวกกับสสสีน้ำเงินสัก100เสียงในการเลือกตั้งข้างหน้า250เสียง สามารถควบคุมความเป็นไป ของ รัฐธรรมนูญได้อย่างเป็นเสร็จเด็ดขาดจริงๆหรือแม้แต่กระทั่งในปัจจุบันที่มีสสสีน้ำเงินประมาณ70เสียงหรือ80เสียงหรืออาจจะเป็น90เสียงแล้วก็ได้ในตอนนี้หรืออาจจะ100กว่าเสียงซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เกินกว่า198เสียงอยู่ดี ทั้งในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ยังมีการเขียน ทั้งในร่างกฎหมายฉบับนี้ยังมีการเขียนไว้ด้วยว่า กติกาในการเลือกตั้ง กติกาในการเลือกกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญให้ประธานรัฐสภาเป็นผู้ บัญญัติ ซึ่งประธานรัฐสภาเป็นผู้กำหนดเนี่ยนะครับก็คือประธานรัฐสภาในเที่ยวหน้า ซึ่งก็หมายความว่าในการเลือกตั้งเที่ยวหน้านั้น ถ้าหากว่ารัฐบาลนะครับเป็นสีน้ำเงิน แล้วสวก็เป็นสีน้ำเงินด้วย เราก็จะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นสีน้ำเงินอย่างแท้จริง ซึ่ง อย่างที่ผมเรียนนะครับ สีน้ำเงินไม่ใช่สีที่เสียหาย แต่ตามหลักประชาธิปไตยแล้ว รัฐธรรมนูญต้องเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง รัฐธรรมนูญไม่ควรจะมีสีใดสีหนึ่ง ธงชาติเราก็ยังมี3สี รัฐธรรมนูญของเราต้องเป็นรัฐธรรมนูญของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีรัฐธรรมนูญที่บิดเบี้ยว แล้วทำให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มีความได้เปรียบ รัฐธรรมนูญฉบับนั้นไม่มีทางที่จะอยู่นานได้ เดี๋ยวเราก็มีรัฐธรรมนูญฉบับที่ 21 เดี๋ยวเราก็มีรัฐธรรมนูญฉบับที่ 22 แล้วก็ 23 24 25 เรื่อยๆไป ท่านประธานครับ ประเทศไทยของเราเพิ่งใช้ระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยมาตั้งแต่ปี 2475 ไม่ถึง 100 ปี แต่เรามีรัฐธรรมนูญแล้วถึง 20 ฉบับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยมากกว่า 200 ปี แต่มีรัฐธรรมนูญเพียงฉบับเดียว แล้วประเทศก็เจริญวัฒนาถาวร การเปลี่ยนกติกาบ่อยๆ การมีรัฐธรรมนูญที่ไม่มีความมั่นคง เป็นสิ่งที่เป็นโทษ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประเทศเราติดกับดัก ประเทศรายได้ปานกลาง ไม่สามารถสู้กับเวียดนามได้ ไม่สามารถสู้กับสิงคโปร์ได้ ไม่สามารถสู้กับประเทศจีนได้ เราจึงควรกระทำ เพื่อให้มีการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของลูกหลานเราในวันหน้า ไม่ควรที่จะร่างรัฐธรรมนูญเพื่อความได้เปรียบในระยะสั้น เพราะว่า มรดกที่เราจะมอบให้กับลูกหลานของเรานั้น มีความสำคัญมากกว่าความได้เปรียบทางการเมืองในระยะสั้นมากนัก แต่อย่างไรก็ดีครับ ตามกติกาที่ท่านร่างกันมาเนี่ย ผมก็เห็นว่า ถ้า 35 กลุ่มใช้เพียง 198 เสียงก็คุมได้ แต่ท่านหัวหน้าพรรคประชาชาติ ท่านบอกว่า ท่านขอใช้ 70 กลุ่ม 70 คูณ 10 ก็เป็น 700 ถ้าจะคุมเสียง 70 กลุ่ม ต้องใช้ 36 กลุ่ม 36 กลุ่มนะครับ คูณด้วย 6 นะครับ ก็ใช้ 216 เสียง 70 เสียง ความหมายก็คือว่าถ้ามี 70 กลุ่ม แล้ว 10 หยิบ 1 ก็จะคุมยากกว่านิดหน่อย คือต้องใช้เสียง 216 เสียง แต่อย่างไรก็ดีครับ ตามความเห็นของผมก็ยังมีปัญหาอยู่ดีนะครับ ถ้าหากว่ามีการใช้วิธีการอื่นที่ให้ยึดโยงกับประชาชน แล้วผู้ร่างมาจากประชาชนโดยตรง น่าจะเป็นวิธีการที่ดีกว่า และผมก็เห็นว่าไม่ได้ขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น ไม่สามารถบัญญัติกฎหมายขึ้นมาใหม่ได้ และคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรได้ยื่นเป็นประเด็นวินิจฉัยไปยังศาลรัฐธรรมนูญมีการสืบพยานมีผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลว่าการร่างรัฐธรรมนูญโดยที่มี การให้ประชาชนเป็นผู้เรื่องผู้ร่างโดยตรงทำได้หรือไม่ แล้วก็มีการวินิจฉัยเทียบกับกฎหมายต่างๆแล้วก็มีการวินิจฉัยออกมาอย่างนั้นจึงจะเรียกว่าเป็นคำวินิจฉัย แต่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีข้อความว่า ประชาชนไม่สามารถที่จะเลือกสภาร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงได้ไม่มีการอ้างอิงถึงข้อกฎหมายอ้างอิงไม่มีการอ้างถึงคำของผู้เชี่ยวชาญพยานหลักฐานต่างๆไม่มีการอ้างถึงว่าท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีการยื่นขอให้ตีความในเรื่องนี้หรือไม่จึงไม่อาจจะถือได้ว่าข้อความนั้นเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับก็ขออนุญาตฝากความกังวลให้ท่านประธานและหวังว่าสมาชิกรัฐสภาจะช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญฉบับสุดท้ายของประเทศไทยขึ้นมาครับขอบพระคุณครับ
ครับ